เวทีโลกค่ะ ชื่นชมนายกแพทองธารชินวัตรนะคะ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้นำโลกที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีค่ะ สร้างการเปลี่ยนแปลงโดย YGL สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็สะท้อนวิสัยทัศน์และภาวะผู้นำของไทยในสายตาระดับโลก ที่ได้รับการยอมรับในเวทีสากล มั่นใจสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้ประเทศไทยได้ค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสิบสี่ ผู้นำรุ่นใหม่อายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีจากทั่วโลก ในโครงการ The Forum of Young Global Leader ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเครือข่ายระดับโลก ภายใต้ World Economic Forum โดยมีคณะกรรมการจากหลายหน่วยงานภาคส่วนทั่วโลกค่ะ เป็นผู้พิจารณาคัดเลือก การคัดเลือกครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในเวทีระดับสากล โดยผู้ได้รับคัดเลือกต้องมีผลงานที่โดดเด่น สร้างผลกระทบเชิงบวกในสาขาของตน แล้วก็ผ่านการเสนอชื่อจากบุคคลอื่น ทั้งยังต้องมีคุณลักษณะของผู้นำรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกัน มีวิสัยทัศน์และความสามารถในการแก้ไขปัญหาท้าทายระดับโลก นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ถือเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่มีอายุน้อยที่สุดของไทยและของภูมิภาคเอเชีย โดยเพิ่งเข้ารับตำแหน่งไม่นานนะคะ แต่ก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิเช่น การแก้ไขปัญหายาเสพติด เครือข่าย call center และภัยพิบัติ รวมถึงผลักดันนโยบายที่เป็นรูปธรรม อย่างเช่น โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่าน Digital Wallet และการใช้ Soft Power ผลักดันเทศกาลไทยให้กลายเป็น Festive ระดับโลก ก่อนหน้านี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีแพทองธารยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย บุคคลผู้ทรงอิทธิพลของโลกจากนิตยสารไทม์ สะท้อนความโดดเด่นของภาวะผู้นำและศักยภาพของประเทศไทยในระดับนานาชาติสำหรับโครงการ YGL ก่อตั้งโดยศาสตราจารย์คลาวส์ ชวาบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมผู้นำรุ่นใหม่ที่มีความรับผิดชอบและกล้าหาญในการขับเคลื่อนโลกให้ดีขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งในอดีตและปัจจุบันมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน จากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ ครอบคลุมหลากหลายสาขาอาชีพทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาสังคมค่ะ